This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ เมื่อคืนนอนกันกี่โมงคะ นอนดึกกันหรือเปล่า อ่าฮะ คนแถวๆนี้นะคะ บอกนอนไม่ดึกนอนเช้าอ่ะคุณผู้ฟัง โบเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในคนจำนวนที่นอนเช้าเหมือนกันค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าเคยนอนเช้า ตอนนี้เริ่มนอนเร็วแล้ว แต่ถ้าถามว่าทำอะไรอยู่ทำไมถึงแบบนอนเช้าเลยนะคะบางทีเราเองอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเออทำไมถึงนอนเช้าทำอะไรอยู่แต่ว่ามันจะเป็นโมเมนต์ที่แบบคุณผู้ฟังเคยติดซีรีส์ไหมคะนั่นแหละค่ะเราก็จะอยู่กับพระเอกซีรีส์สุดหล่อของเราไปนะคะรู้ตัวอีกทีก็คือเช้าแล้วนะคะหรือว่าบางทีนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆมองนาฬิกาอีกทีอ้าวเที่ยงคืนแต่ว่าความรู้สึกคือมันแบบขออีกหน่อยนึงละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้ตัวอีกทีก็คือเช้าเฉยอะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยแล้วก็จิตใจของมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นอนหลังเที่ยงคืนค่ะเพราะการนอนหลังเที่ยงคืนนะคะมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายค่ะ วันนี้โบจะมาชวนคุยเรื่องการฆ่าตัวตายกับปรากฏการณ์ Mind After Midnight ค่ะ คุณผู้ฟังคะ Mind After Midnight นะคะเขาบอกว่าเป็นสมมุติฐานเรื่องความคิดภายในจิตใจของคนเรานะคะหลังเที่ยงคืนค่ะว่านอนไม่หลับหรือว่าตื่นหลังเที่ยงคืนเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจผิดพลาดมากขึ้นเพราะว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้วค่ะจิตใจของมนุษย์อย่างเราๆนะคะคุณผู้ฟังจะจดจ่ออยู่กับอารมณ์เชิงลบมากกว่าอารมณ์เชิงบวกค่ะซึ่งจากสมมติฐานนะคะของ Frontier in Network นะคะ Physiology ค่ะเขาพบว่าจังหวะการเต้นของหัวใจนะคะมีอิทธิพลต่อการทำงานของระบบร่างกายและก็รวมถึงพฤติกรรมที่สามารถสร้างความตื่นตัวและก็การรับรู้ในช่วงเวลากลางวันที่ดีมากกว่าตอนกลางคืนค่ะ ส่วนช่วงในเวลากลางคืนนะคะความสามารถในการรับรู้แล้วก็การควบคุมอารมณ์นะคะจะลดลงกว่าช่วงกลางวันส่งผลให้เวลาที่เรานอนหลังเที่ยงคืนหรือว่าดันเผลอตื่นมาตอนหลังเที่ยงคืนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้นมีการตัดสินใจที่รวดเร็วขึ้นอย่างแบบหุนหันพลันแล่นอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เราเนี่ยทำอะไรที่มันอันตรายอันตรายแล้วก็เสี่ยงมากขึ้นค่ะเป็นคนมีความเสี่ยงช่วงดึกเนาะโดยที่เราเนี่ยจะไม่คิดถึงผลที่มันจะตามมาค่ะโดยพฤติกรรมดังกล่าวนะคะเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายตัวเองรวมไปถึงการฆ่าตัวตายด้วยค่ะซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาก็ได้มีการทำการศึกษาเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเลยค่ะคุณผู้ฟัง อย่างนักประสาทวิทยานะคะที่มีชื่อว่าเอลิซาเบธเคอร์แมนนะคะจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะได้ทำการศึกษาคนเป็นล้านๆคนเลยค่ะแล้วก็พบหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าสมองของพวกเขาเหล่านั้นนะคะทำงานไม่เหมือนกันระหว่างช่วงกลางวันและก็กลางคืนค่ะโดยเขาได้ยกตัวอย่างนะคะของผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่เขาใช้สารเสพติดอย่างเฮโรอีนนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมตัวเองให้ไม่อยากยาได้ในช่วงกลางวันนะคะแต่ว่ามักจะพ่ายแพ้นะคะให้กับความต้องการยาของเขาเนี่ยในช่วงเวลากลางคืนค่ะ และนักศึกษานะคะที่นอนไม่หลับที่ติดต่อกันนอนไม่หลับเป็นเวลาหลายคืนเลยค่ะคุณผู้ฟังจะมีอาการหดหู่ซึมเศร้าสิ้นหวังหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะจนทำให้เขานะคะนำไปสู่ภาวะฆ่าตัวตายได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งช่วงเวลาระหว่างเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะคะมีเหตุฆ่าตัวตายเกิดขึ้นมากกว่าช่วงเวลาอื่นของวันถึงสามเท่าเลยค่ะคุณผู้ฟังคะได้มีนักวิจัยนะคะออกมาอธิบายว่าร่างกายและก็จิตใจของมนุษย์เรานะคะจะเป็นไปตามวัฏจักรของกิจกรรมตามธรรมชาติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะที่ส่งผลต่ออารมณ์และก็พฤติกรรมของเราหรือที่เรียกว่า Circadian Rhythm นั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าโดยทั่วไปนะคะจะเชื่อกันว่าอวัยวะต่างๆมีการทำงานตามวงจรนาฬิกาชีวิตนาฬิการ่างกายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองค่ะซึ่งส่งผลต่อความคิดส่งผลต่อจิตใจของคนเรานะคะโดยเขาบอกว่าสมองเนี่ยจะตื่นตัวและก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลากลางวันถ้าเกิดว่าเทียบในเชิงวิวัฒนาการนะคะคุณผู้ฟังมันเป็นเวลาที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยต้องการออกล่าหาอาหารนั่นเองค่ะมันเลยทำให้มีความตื่นตัวมากๆเลยค่ะแต่ในทางกลับกันค่ะคุณผู้ฟังการตื่นตัวของสมองของเรานะคะในช่วงเวลากลางคืนนะคะอาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกล่ามันเกิดเป็นความกังวลขึ้นมาค่ะทำให้สมองเนี่ยเพิ่มความสนใจต่อสิ่งเร้าในด้านลบมากขึ้นกว่าเดิมค่ะโดยการที่สมองทำงานผิดเวลานะคะจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบการสร้างความสุขในสมองของเราค่ะ ในช่วงที่นอนไม่หลับในกลางคืนหรือว่าหลังเที่ยงคืนนะคะจึงอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำพฤติกรรมที่มันอันตรายมากขึ้นทำให้มีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมเสี่ยงในช่วงเวลากลางคืนมากขึ้นอย่างการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ศูนย์การบริโภคยาภายใต้การดูแลในบราซิลนะคะเขาพบว่าการที่นอนหลับหลังเที่ยงคืนค่ะมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการใช้ยาอย่างเกินขนาดด้วยในอัตราที่สูงกว่าตอนกลางวันเกือบห้าเท่าเลยนะคะตัวเลขน่าสนใจทีเดียวค่ะซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่เสี่ยงต่อการนำไปสู่ภาวะการฆ่าตัวตายได้ซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจจะเกิดจากระบบของประสาทที่ทำงานผิดปกตินั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณผู้ฟังหลายๆคนที่นอนหลังเที่ยงคืนหรือว่านอนดึกอยู่เนี่ยเริ่มจะเป็นกังวลกันแล้วใช่ไหมคะ ยังไงโบแนะนำให้ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดูค่ะ เริ่มนอนให้เร็วขึ้นเนาะ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยมันเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดอะค่ะคุณผู้ฟังค่ะแล้วหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชอบพูดว่าการตื่นเช้าเป็นกำไรของชีวิต เพราะอะไรคะ เพราะว่าคนที่พูดแบบนี้เนี่ยคือคนที่นอนเร็วนะคะ เข้านอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้า ซึ่งการตื่นเช้ามันก็มีข้อดีมากมายนั่นแหละอย่างที่เรารู้กันนะคะ อย่างเวลาที่เรานอนเร็วอะค่ะ พอเรานอนหลับไปเนาะเราก็จะเหมือนสมองของเราค่ะ ก็จะหลั่งสารที่มีชื่อว่า growth hormone ออกมา ซึ่งเขาบอกว่าในเด็กนะคะ สารตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็ความสูงค่ะ แต่ว่าจะต้องนอนก่อนสี่ทุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆเนี่ยนอนหลังเที่ยงคืนล่ะ จะเป็นยังไง โดยที่นิวยอร์กนะคะ เขาได้ทำการวิจัยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งผลการวิจัยนี้นะคะ เขาวิจัยในเด็กที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน รายค่ะ พบว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่นอนหลัง ยี่สิบสี่ นาฬิกา พูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กที่นอนหลังเที่ยงคืนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้นะคะ จะมีภาวะความเครียดที่เยอะกว่าเด็กที่นอนก่อน สี่ทุ่มค่ะคุณผู้ฟังและจากผลการวิจัยนะคะ ยังพบอีกว่ามีเด็กที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมง มากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณผู้ฟัง เห็นตัวเลขแล้วต้องบอกว่าน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยมีภาวะความเครียดมากขึ้นไปอีกค่ะ มากกว่าเด็กที่นอนวันละ แปด ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในขณะเดียวกันค่ะ พ่อแม่ของเด็กๆกลุ่มที่เข้านอนหลังเที่ยงคืนนะคะพบว่ามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่ยอมรับว่าลูกๆของเขาเนี่ยคิดจะฆ่าตัวตายค่ะ ส่วนเด็กที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็มีมากถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่คิดจะฆ่าตัวตายด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ฟัง นอกจากนี้นะคะ ศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายแห่งชาติค่ะ กรมสุขภาพจิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขาพบว่าอัตราการฆ่าตัวตายนั้นค่ะ คุณผู้ฟัง มีจำนวนผู้ที่ฆ่าตัวตายสำเร็จ และทำร้ายร่างกายตัวเองในวัยเรียนเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ อันนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คอยสังเกตเด็กๆด้วยที่บ้านนะคะ ฝากสังเกตด้วยแล้วกัน เพราะว่าเห็นตัวเลขแล้วน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ร่างกายของเราทุกคนเนี่ยต้องการการนอนหลับพักผ่อนตามตารางนาฬิกาชีวิตเนาะ ถ้าเกิดว่าหลับสนิทแบบเต็มอิ่ม ผลที่ได้ก็คือสุขภาพที่ดีจนเราเองนี่แหละค่ะที่รู้สึกได้นะคะ เพราะการนอนหลับเนี่ยมีผลต่อสุขภาพอย่างมากมายมหาศาลเลยค่ะ พวกเรานะคะจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการนอนหลับที่ดี ซึ่งมันหมายถึงการนอนหลับอย่างเพียงพอแล้วก็มีคุณภาพนะคะ สามารถพักผ่อนได้ตามวัฏจักรธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เนาะ เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์จากการนอนหลับในแต่ละวันอย่างมากที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้